ครับวิดีโอนี้เรามาดูวิธีการ แฟลชไฟล์ปลดรายเดือน VIVO Y สิบสอง สิบห้า สิบห้า เอส แล้วก็ สิบเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะเป็นวิดีโอที่สองนะครับสำหรับรุ่นนี้ ในก่อนหน้านี้ตัวเครื่อง VIVO จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดห้าหก นะครับ ส่วนวิดีโอที่สองตัวเครื่องตัวนี้ที่ผมนำมาสาธิตเป็นเวอร์ชัน หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ให้เลือกมาที่ VIVO นะครับ เดี๋ยวลืมบอกนะครับ ซี เอ็ม สอง เวอร์ชันที่ใช้นะครับจะเป็นเวอร์ชัน สองจุดสองศูนย์ นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้เราเลือกเป็น VIVO แล้วก็เป็น เอ็ม ที หกเจ็ดหกห้า นะครับ แต่ VIVO ได้ทำการอัปเดตเวอร์ชันออกมาใหม่นะครับ เป็น หกจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ ซึ่งเราจะใช้ตัวเดิมไม่ได้นะครับ จะ Error นะครับ ก็ให้เราเพิ่มบูตเข้าไปก่อนนะครับ เดี๋ยวบูตผมจะวางไว้ใต้วิดีโอนะครับ บูตนะครับ บูตนี้ผมเตรียมไว้แล้วนะครับ ก็ก๊อปมานะครับ Copy แล้วก็ไปที่ Drive C Infinity ซี เอ็ม สอง เอ็ม ที สอง Boot แล้วก็มาที่ VIVO นะครับ แล้วก็วางนะครับ ดูตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเรากดจากโฟลเดอร์เข้าไปนะครับ จะเจอบูตทันทีนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ อย่าให้มีโฟลเดอร์ซ้อนหลาย หลายชั้นนะครับ ก็ปิดไปนะครับ ที่โปรแกรมก็ยังไม่มีนะครับ ให้ปิดไปแล้วก็เปิดขึ้นมาใหม่นะครับอ่านะครับ ก็จะมีรุ่นเพิ่มขึ้นมานะครับ ให้เราเลือกบูตตัวใหม่นะครับ ที่เพิ่มเข้าไป แล้วก็มาที่ เอส เอส แอล เอ ตรงนี้นะครับ แล้วก็มาที่ Service นะครับ แล้วก็กดที่ เอช ดับเบิลยู Report ทีนึงนะครับ ก็บวกลบเสียบสายนะครับ โอเค done นะครับ แล้วก็สังเกตนะครับ ก่อนที่มันจะ done นะครับ มันจะมี error นะครับ ถ้ามี error ให้ทำใหม่นะครับ ห้ามข้ามนะครับ ถ้าข้ามไปมันก็จะ error เหมือนเดิมนะครับ มาที่ Flash แล้วก็ให้ทำการ read ดูเวอร์ชันในเครื่องก่อนนะครับ กรณีที่เราไม่รู้นะครับ บวกลบเสียบสายเหมือนเดิมนะครับ โปรแกรมก็จะถามเราว่าจะเซฟไฟล์ไว้ที่ไหนนะครับ ผมก็จะเซฟไว้ที่เดสก์ท็อปแล้วกันนะครับ Error <coughs> เดี๋ยวลองทำใหม่นะครับ เดี๋ยวลบไฟล์เดิมออกก่อน บวกลบเสียบสายเหมือนเดิมนะครับ น่าจะค้าง โอเค เดี๋ยวลองอีกรอบนึงครับ read firmware บวกลบเสียบสาย เดี๋ยวลองย้าย ไปไว้ที่ ดาวน์โหลดแล้วกันนะครับ ไฟล์ที่เราจะนำไปเช็คนะครับ ก็คือไฟล์คัตตัวนี้นะครับ ผมปิดตัวนี้ไว้ก่อน ลากไฟล์คัตมาที่ HXD นะครับ โปรแกรมนี้เดี๋ยวผมก็จะแนบไว้ใต้วิดีโอเหมือนเดิมนะครับ มาที่ Search นะครับ เดี๋ยวผมหาคำสั่งก่อนนะครับ กดโอเคไปนะครับ อ๋อ ตัวเครื่องเป็น หนึ่งจุดห้าหก นะครับ ผมน่าจะจำ ผมน่าจะเอามาผิดตัวนะครับ ตัวนี้เป็น หนึ่งจุดห้าหก เดี๋ยวผมจะแฟด อ่า หกจุดหนึ่งหนึ่ง เลยแล้วกันนะครับ โอเค error error ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเราได้ไฟล์คัดแล้วนะครับ ก็จากนั้นเรามาเริ่ม แฟดกันเลยนะครับ คลิกขวาตรงที่ว่างนะครับ Open Scatter แล้วก็มาเลือกไฟล์นะครับ ไฟล์ผมไว้ที่ Desktop Desktop นะครับ แฟดรอบแรกให้แฟดไฟล์ unlock ก่อนนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องตั้งค่าอะไรนะครับ กดแฟดไปเลย นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ บวกลบเสียบสาย นะครับ ก็แฟลชไฟล์ล็อกรอบแรกก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ต่อไปเรามาแฟลชไฟล์ตัดอัปเดตนะครับ คลิกขวาแล้วก็กดเคลียร์ก่อนนะครับ ซึ่งไฟล์อัปเดตนะครับ เดี๋ยว ไฟล์อัปเดตจะมีอของ เอ เอส แล้วก็ True นะครับ ถ้าตัวเครื่องมาเป็น Lock to Move นะครับ ก็ Flash to นะครับ ถ้าเครื่องมาเป็น Lock S ก็ Flash เอ เอส นะครับ คลิกขวา Open File นะครับ ตัวนี้มา Lock to นะครับ ก็มาที่ Cut to นะครับ จากนั้นกด Flash ครับ ที่ตัวเครื่องบวกลบเสียบสายเหมือนเดิมครับโอเคนะครับ สังเกตด้วยนะครับ วิดคัตตรงนี้นะครับ หลังจากบรรทัดนี้มาสังเกตนะครับ ดูดีๆว่าจะมี Error หรือเปล่านะครับ ตัวนี้ไม่มี Error นะครับ ก็แฟลชผ่านนะครับ ถ้ามี Error ก็ให้ทำการแฟลชใหม่นะครับ จากนั้นก็เข้าหน้า wipe แล้วก็ทำการ wipe Data Wipe Cache นะครับหนึ่งรอบแล้วก็ส่งงานได้เลยนะครับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ